วันนี้เราจะไปที่มณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง ค่ะ จากกิจกรรมรวมพลังทหารผ่านศึกเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทย ส่งกำลังใจให้พี่น้องทหารแนวหน้าชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ วันนี้ค่ะ สี่ สิงหาคมค่ะ เวลาประมาณ เจ็ดโมงครึ่งนะคะ ที่บริเวณอนุสาวรีย์พลเอกหลวงเสนานรงค์ ค่ายเสนานรงค์ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ พันเอกวาทยุทธชูช่วย เสนาธิการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง เป็นประธานในกิจกรรมรวมพลังทหารผ่านศึก เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทย ส่งกำลังใจค่ะให้แก่พี่น้องทหารหารแนวหน้า ซึ่งปฏิบัติภารกิจปกป้องอธิปไตยบริเวณพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา โดยได้ร่วมกันร้องเพลงชาติ เพลงบ้านเกิดเมืองนอนและเพลงเพื่อแผ่นดินของเราค่ะ พร้อมโบกธงชาติไทยแสดงพลังความสามัคคีของคนในชาติ ส่งต่อถึงพี่น้องทหารหารแนวหน้าด้วยหัวใจอันเป็นปึกแผ่นอันเดียวกันนะคะ ขอให้พี่น้องทหารหารนำมาซึ่งชัยชนะของคนทั้งชาติ และขอให้ทหารทุกนายแคล้วคลาดปลอดภัย โดยมีทหารทุกเหล่าทัพค่ะ ทั้งตำรวจข้าราชการ นักเรียน นักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง สมาคมแม่บ้านสาขามณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง นะคะ โรงพยาบาลค่ายเสนานรงค์ จิตอาสาพระราชทาน มณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง และพี่น้องสมาชิกองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกจังหวัดสงขลาเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สามร้อย คนเลยทีเดียวค่ะทางด้านพันเอกสวัยไกรนุกูลนายกสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดสงขลา ขอสดุดีวีรกรรมอันกล้าหาญเด็ดเดี่ยวของทหาร ตำรวจตระเวนชายแดน และอาสาสมัครทหารพรานทุกนายแห่งกองทัพไทยค่ะ ผู้ซึ่งได้เสียสละเลือดเนื้อแรงกาย และแม้กระทั่งชีวิต เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทย อธิปไตยแห่งชาติ และเกียรติภูมิของแผ่นดินในการรบณชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ ที่เต็มไปด้วยสถานการณ์ความตึงเครียด และอันตรายจากกระสุนและระเบิด โดยเฉพาะทหารผู้กล้าทั้งสิบห้านายค่ะที่ยอมพลีชีพพลีกาย เสียสละปกป้องแผ่นดินไทย พวกเขามิได้ย่อท้อต่อภารกิจ และมิยอมถอยแม้เพียงก้าวเดียว พวกเขาคือผู้ที่ยืนหยัดต่อหน้าอันตรายอย่างองอาจค่ะ ภายใต้ธงไตรรงค์ด้วยหัวใจเปี่ยมด้วยความจงรักภักดี เพื่อรักษาดินแดนที่บรรพบุรุษได้สละเลือดเนื้อไว้เพื่อปวงชนชาวไทยทั้งชาติ แล้วก็เพื่อสันติสุขของประชาชนพวกเราในฐานะอดีตนักรบนะคะ เขายืนยันกับน้องๆนักรบที่ปฏิบัติหน้าที่แนวชายแดนทุกนายว่า พวกเราทุกคนจะช่วยเป็นหูเป็นตาเป็นยามเฝ้าบ้าน เพื่อจะสอดส่องดูแลความเคลื่อนไหวของข้าศึก ความกล้าหาญความเสียสละความจงรักภักดี และจิตใจที่รักชาติของท่าน จะประทับอยู่ในหัวใจคนไทยตราบนิจนิรันดร์และจะเป็นแบบอย่างแก่ลูกหลานไทยตราบนานเท่านานค่ะ พันเอกวาทยุทธชูช่วยค่ะก็กล่าวว่าในเหตุการณ์พิพาทชายแดนไทยกัมพูชาข้าพเจ้าและเหล่าทหารทุกนายของมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง พร้อมด้วยพนักงานสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตสงขลาและทหารผ่านศึกค่ะขอสดุดีวีรกรรมอันกล้าหาญเด็ดเดี่ยวของทหารตำรวจตระเวนชายแดนและอาสาสมัครทหารพรานทุกนายแห่งกองทัพไทยผู้ซึ่งได้เสียสละเลือดเนื้อแรงกายและแม้กระทั่งชีวิตเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยอธิปไตยแห่งชาติและเกียรติภูมิของแผ่นดินในการรบณชายแดนไทยกัมพูชานะคะโดยเฉพาะทหารหาญผู้กล้าทั้งสิบห้านายค่ะที่ยอมพลีชีพพลีกายเสียสละปกป้องแผ่นดินไทยพวกเขามิได้ย่อท้อต่อภารกิจและมิยอมถอยแม้เพียงก้าวเดียวเพื่อผู้ที่ยืนหยัดต่อหน้าอันตรายอย่างองอาจภายใต้ธงไตรรงค์ด้วยหัวใจเปี่ยมไปด้วยความจงรักภักดีนะคะแล้วก็จิตใจที่รักชาติของพวกท่านจะประทับอยู่ในหัวใจคนไทยตราบนิจนิรันดร์และขอดวงวิญญาณของเหล่าทหารกล้าให้สงบสงบสุขในสัมปรายภพและขอจงปกปักรักษาทหารทุกนายที่ยังคงยืนหยัดอยู่แนวหน้าให้ปลอดภัยและก็กลับคืนสู่อ้อมอกของครอบครัวด้วยชัยชนะตลอดกาลและก็ตลอดไปค่ะ ก็รู้ว่าเป็นการส่งกำลังใจให้กับพี่ๆทหารแนวหน้าที่ยังคง อยู่ที่ชายแดนไทยกัมพูชาต่อไปนะคะเป็นกำลังใจส่งไปให้ค่ะ